สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการ Have Fun Together นะคะ พบกับ I Have Fun Together ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูสัตว์ หรือว่าตุ๊กตา นะคะ ในสวนหย่อมที่เขามาลงใหม่เช้าวันนี้นี่เองนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะปรารถนาเป็นบุญน้องปอ Have Fun Together เองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปอ Have Fun Together นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนหย่อมอีกทางหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ทางเข้าสวนหย่อมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงนู้นนะคะที่เขียนว่า ห้องสมุดในสวนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู แค่เข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศเด็กๆวิ่งเล่น เราไปดูอันแรกค่ะ เป็น โดนัท น่ากินเลย น่ากินมาก เอ้ยไม่ใช่โดนัทสิคัพเค้ก เราไปดูอันที่สองกันค่ะ เฮ้ยเจอยายา ตอนนี้นะ อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ สวย แต่ไม่ชอบกินสตรอเบอรี่ ไป อันนี้เหมือนกัน แกะน่ารัก แกะสี ตรงนู้นเป็นแกะสีออกทองทองที่ สีทางเขียวดานโดนัทดานดานดนะคะ โดนัทดู ดู แกะ หลัก มีสี ดัดฟัน แกะละแกะดัดฟัน แกะดัดฟัน มันก็ดัดฟันทุกตัว ตัวนั้นไม่ดัด ฟ้าผิด วันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามรายการ Have Fun Together ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย